มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต๊อด ปิติ สามีนุ่นวรนุชไม่อยู่เฉย แจ้งข่าวสำคัญ หลังเห็นเชียงรายน้ำท่วมหนัก 12 กันยายน 2567 หนุ่มต๊อดได้แชร์โพสต์เพจของสิงห์ปาร์คที่ระบุข้อความว่าสิงห์ปาร์คเชียงราย เปิดพื้นที่ลานจอดรถรองรับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ของประชาชนที่ประสบอุทกภัย ที่ต้องการอพยพออกจากพื้นที่ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เซฟเชียงราย น้ำท่วมเชียงราย และสิงห์ปาร์คเชียงราย เปิดพื้นที่ลานจอดรถรองรับประชาชนที่ประสบอุทกภัย เนื่องด้วยสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายเข้าสู่ภาวะวิกฤต และมีน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริเวณที่พักอาศัยอยู่เขตบริเวณริมแม่น้ำ ขณะนี้ทางสิงห์ปาร์คเชียงราย เปิดพื้นที่ลานจอดรถบริเวณร้านค้า หน้าไร่ บริเวณลานจอดฟาร์มทัวร์และบริเวณลานจอดข้างตัวสิงห์ ให้ใช้เป็นพื้นที่จอดสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดเชียงราย และต้องอพยพออกจากพื้นที่ ขอความกรุณาติดเบอร์โทรศัพท์และชื่อไว้หน้ารถ เพื่อสะดวกในการติดต่อและประสานงาน เมื่อท่านมาจอด สิงห์ปาร์คขอส่งกำลังใจให้ชาวจังหวัดเชียงรายที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ